บริเวณพิกัด
สวัสดีครับผมนักเรียนร้อยกิโลเมตรปานกกันปีสองตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาหนึ่งที่แปดครับ
คิวอาร์หนึ่งแปดหกเก้าเก้าห้า ในวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหก เวลาศูนย์สามศูนย์ศูนย์
วันนี้ผมจะมาออกคำสั่งยุทธการการเข้าตีในเวลากลางคืน
เพื่อให้หมู่ปืนกล สามารถสนับสนุนการเข้าตะลุมบอนของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและสองได้
สวัสดี กำลังพลทุกนาย
อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
วันนี้ อากาศดี และถือว่าเป็นวันที่ดี
การปฏิบัติ
ที่เรา
แนวความคิดในการปฏิบัติของหมู่เรา
ได้ร่วมภารกิจกันอีกครั้ง โดยภารกิจวันนี้
ปฏิบัติเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งในการตีโอบโดยปฏิบัติเป็นส่วนระวังป้องกัน
ได้รับคำสั่ง มาจาก บกหมวด
ให้กับระวังป้องกันทางปีกเหนือ
ให้ เรา
ให้กับหมู่ปืนกล
หมู่ปืนเล็กของเราหมู่ปืนเล็กที่สาม
เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา
ทำการเข้าตี
ความมุ่งหมายในการปฏิบัติ ให้หมู่ปืนกลนั้นสามารถยิงสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์คือหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและหมู่ปืนเล็กที่สองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โดย ภารกิจ ผู้บังคับหมู่ จะแจ้งให้ฟังดังนี้ จะพูดถึงกำลังฝ่ายข้าศึกก่อนกำลังฝ่ายข้าศึกเนี่ย
สำคัญ วางกำลังป้องกันทางปีกทิศเหนือ
จะมีระดับหนึ่งหมวดปืนเล็ก
ผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการต่อข้าศึก
ประกอบด้วย สองหมู่ปืนเล็ก
ข้าศึกไม่สามารถรบกวนการยิงสนับสนุนของหมู่ปืนกลได้
หนึ่งหมู่ปืนกลหนัก แล้วก็ หนึ่งหมู่คอสิบเอ็ด
ต่อที่หมาย หน่วยดำเนินกลยุทธ์คือ หมู่ปืนกลที่หนึ่งและหมู่ปืนที่สองสามารถยึดครองที่หมายได้ต่อเวลาศูนย์หกศูนย์ศูนย์
การเคลื่อนย้ายของ การเคลื่อนที่เราจะย้ายจากท่ามาปาง เข้ายึดพื้นที่บ้านเขาดินก็คือ
เราฝ่ายเราไม่มีการสูญเสียจากการยิงฝ่ายเดียวกัน
บ้านท่ามาปาง
กำลังพลและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราสูญเสียไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด
อยู่นี้ แล้วก็ ยึดที่บ้านเขาดิน
ต่อพลเรือนไม่สร้างเงื่อนไขต่อพลเรือนในการปฏิบัติที่ไม่จำเป็น
อยู่ตรงนี้ โดย เพื่อสร้างหอเกื้อกูลในการลุกบ้านหนองสองห้อง
กลยุทธ์ กลยุทธ์ของฝ่ายเราแบ่งออกเป็นสี่ขั้น
ข้าศึกจะวางกำลังบริเวณบ้านเขาดินพิกัดคิว
การวางแผนการเตรียมการเมื่อเริ่มต้น
อาร์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าถึงคิวอาร์สอง
ผบหมู่รับคำสั่งจากผบหมวด
สองศูนย์ศูนย์เก้าเก้าห้า
สิ้นสุดเมื่อหมู่ปืนเล็กเตรียมเคลื่อนย้ายผ่านจุดออกตี
สามารถทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คือ
ฝันดีสามารถเพิ่มเติมกำลังจาก
บริเวณนี้
กองร้อย
ขั้นการเคลื่อนที่เริ่มต้นเมื่อเคลื่อนย้ายจากจุดออกตีสิ้นสุดเมื่อเป่าลูกขบวนเสร็จ
ทหารราบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าภายในหนึ่งชั่วโมง ผลทางการปฏิบัติต่อข้าศึกคือ
จุดออกตีเราจะมา ที่แนวเป่าลูกขบวน
ข้าศึก ตั้งรับและยึดพื้นที่
ขั้นการปฏิหมาย
และดัดแปลงที่ตั้งมั่นและวางเครื่องกีดขวางไว้
ขั้นการปฏิบัติและที่หมายเริ่มต้นเมื่อเป่าลูกขบวนเสร็จแล้ว สิ้นสุดเมื่อ
อันตรายของฝ่ายเราคือข้าศึก
ยึดที่หมายได้ จากเราเป่าลูกขบวนเสร็จแล้วเพื่อทำการยึด
ตั้งรับคล่องตัวลวงให้ฝ่ายเราเข้าตีแล้วใช้กำลังเคลื่อนที่เร็วจากหน่วยยานเกราะและรถถัง
กอ ขั้นการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่
เข้าปฏิบัติแตกต่อหน่วยดำเนินกลยุทธ์ฝ่ายเรา
ยึดที่หมายสิ้นสุดเมื่อผบหมู่รายงานผลการปฏิบัติให้กับผบหมวดเสร็จสิ้นแล้ว
ต่อไป ผู้บังคับหมู่จะพูดถึงกำลังของฝ่ายเรากำลังของฝ่ายเราเนี่ยจะมีหน่วยเหนือสองระดับคือ
ขั้นการวางแผนและการเตรียมการ หลังจากออกคำสั่งยุทธการหมู่ปืนเล็กที่สามของเราจะซักซ้อม
หนึ่ง กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าตีใน
การปฏิบัติหาที่หมายของหมู่
ตีสามของวันที่ยี่สิบตุลาคมเพื่อยึดครองพื้นที่บ้านเขาดินเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผล
ส่วนสามารถความพร้อมของหมู่จะซักซ้อมร่วมกับ หมวดปืนเล็ก
และการลุกลานของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่หนึ่ง
ขั้นการเคลื่อนที่ หมู่ปืนเล็กที่สามเคลื่อนที่
ต่อไปสองจะเป็นหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
จากจุดออกตี ลานอเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าตีใน
หน่วยรับผิดชอบคือหมู่
เวลาตีสามวันที่ยี่สิบเพื่อยึดครองพื้นที่
ปิดท้ายเคลื่อนที่ตาม
บริเวณบ้านเขาดินเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลใน
บกหมวดช่วยลูกขบวนหมู่แถวตอนเรียงหนึ่ง
การขยายผลของการลุกลานกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่หนึ่ง
เทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทางเพื่อเคลื่อนที่ถึงจุดแยกหมู่
ต่อไปเป็นหน่วยข้างเคียงคือ
ติดตั้งการติดต่อสื่อสาร
หนึ่งหมวดปืนเล็กที่หนึ่งคือเป็นส่วนปฏิบัติการแตกหักของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งในการตะลุมบอลตะลุมบอลที่หมายก
ทางสายกับบกหมวด เคลื่อนที่ต่อไปยังแนวเป่าลูกขบวนคือบริเวณนี้ วางกำลังเป็นหมู่หน้ากระดานชุดยิงกอปีกซ้ายชุดยิงขอปีกขวา
ร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่สอง ใน เวลา ตีสองตีสามของวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมเอาชนะการตั้งรับ
ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมาย ลองป้องกันทางปีกเหนือของหมู่ปืนกล
ของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดินพิกัด
ยิงต้านทางและแจ้งเตือนบกหมวด
คิวอาร์หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหก
หากมีข้าศึกเคลื่อนที่เข้าหาหมู่ปืนกล
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลในการ ลุก
ยิงทำลายหากมีข้าศึกถอนตัว
ของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่หนึ่ง
ออกจากที่หมาย
หมู่ปืนเล็กที่สอง
กอมาในเขตการยิงของหมู่
ก็เป็นส่วนปฏิบัติของหมู่ปืนเล็กหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
เข้ากวาดล้างหลังจากที่หมู่ปืน เล็กที่หนึ่งและสองเคลื่อนที่
มีหน้าที่ในการเข้าตะลุมบอล
ถึงแนวจำกัดการลุก
ที่หมายกอร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
ดำเนินการส่งสายแพทย์ให้กับกำลังพลที่บาดเจ็บของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
ในเวลาตีสามของวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมเพื่อเอาชนะ
หลังจากหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งดำเนินการตรวจค้นและจับกุมเชลยศึก
การตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านคอนดินพิกัด คิว อาร์หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหก
แล้ว
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลในการลุกราน
ขั้นการเสริมความมั่นคง เมื่อสามารถยึดที่หมายได้เรียบร้อยแล้ววางกำลังเสริมความมั่นคงโดยให้จุลิงกออยู่ปีกซ้ายจุลิงขวาอยู่ทางปีกขวา
ของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นหมู่ปืนกลหมู่ปืนกลคือ เป็นส่วนในการ
หัวหน้าชุดสำรวจ
สร้างสภาวะเกื้อกูลของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
สภาพกำลังพลยุทโธปกรณ์
เป็น
แจ้งให้ผบหมู่ทราบ
ฐานให้การยิงสนับสนุนแก่หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
ส่งพยาบาลและกระสุนกระสุน อาจมีการสูญเสียจากกำลังพล
และ สองคือการเข้าตะลุมบอลที่หมายกอ
ชุดยิงปฏิบัติหน้าที่ทดแทน ส่งกลับสายแพทย์
ที่หมายกอก็จะอยู่ตรงนี้
หากมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
พิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดหกเก้าเก้าสี่ ในเวลาตีสามเดือนตุลาคมเพื่อสร้างภาวะเกื้อกูลในการปฏิบัติต่อส่วนปฏิบัติแตกหักของหมวด
การยิง หมวดกสิบร้อยวุฒตที่หนึ่ง
ปืนเล็กที่หนึ่งเพื่อ
สนับสนุนขั้นตอนการปฏิบัติ
เข้ายึดมั่นที่หมายกอ
ดังต่อไปนี้
ตรงนี้
การเคลื่อนที่เร่งด่วนในยิง ในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้กับ
ต่อไปเป็นภารกิจของฝ่ายภารกิจของเราก็คือหมู่ปืนเล็กที่สาม
หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งสอง หมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ ขั้นการปฏิบัติที่
คือหมู่ปืนเล็กที่สามของเราเนี่ยเป็นส่วนปฏิบัติสร้างภาวะเกื้อกูลของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
ณที่หมายสนับสนุน กระสอบกระสุนส่องสว่างในที่หมายพิกัด
เป็นแนวระวังป้องกันทางปีกทิศเหนือแก่หมู่ปืนกล
คิวอาร์ หนึ่ง เก้าศูนย์เก้าเก้าห้าในนบวกอีกสองชั่วโมงหรือเมื่อมีการปรับลูกขบวน
บริเวณ คิวอาร์ หนึ่ง แปดหกเก้าเก้าห้าก็คือตรงนี้
ของฝ่ายเราถูกสมทบ โดยข้าศึก และยิงสนับสนุนเพื่อข่ม หรือทำลายเป้าหมายตามที่ร้องขอ
ต่อใน
ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุน
ในเวลาตีสามของวันที่ยี่สิบ
เพื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
เดือนตุลาคมเพื่อให้หมู่ปืนกลสามารถสนับสนุนเข้าตะลุมบอล
สองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ
ของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและหมู่ปืนเล็กที่สองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขั้นการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่ ความเร่งด่วนในการจัดยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
ต่อไปจะเป็นแนวการปฏิบัติของหมู่ปืนเล็กที่สาม
สองและหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งในการตีโอบ
ภารกิจของหน่วยรอง
โดยปฏิบัติส่วนเป็นส่วนและส่วน
หัวหน้าชุดยิง ควบคุมการเคลื่อนที่และการยิงให้เป็นไปตามคำสั่งของผบหมู่
เป็นส่วน ระวังป้องกัน ให้การระวังป้องกันทาง
คนยิงปืนเล็กกล
ปีกทิศเหนือให้กับหมู่ปืนกล
ยิงต่อเป้าหมายฐานราบเป็นกลุ่มก้อน
ต่อไปจะพูดถึงเจตนาของผู้บังคับบัญชา
ยานพาหนะไม่หุ้มเกราะ หรือข่ม
ความมุ่งหมายของผู้บัญชาเนี่ยก็คือให้หมู่ปืนกล
หรือยิงทำลายและยิงตามคำสั่งของหัวหน้าชุด
สามารถ ยิงสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ได้อย่างประสิทธิภาพ
คนยิงปสี่สิบมิลลิเมตร ยิงทำลายข้าศึกในพื้นที่หย่อนกระสุน
ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือวางกำลังระวังป้องกันทางปีก
และยานพาหนะ
ทิศเหนือ
และให้การสนับสนุน
และผลลัพธ์ของผู้บัญชาที่ต้องการ
ควัน และกระสุนส่องสว่างตามคำสั่งของหัวหน้าชุดยิง
ของหมู่ปืนเล็กที่สามของเราเนี่ยคือข้าศึกไม่สามารถรบกวนในการยิงสนับสนุนของหมู่ปืนกลได้
พลปืนเล็กที่หนึ่งและพลปืนเล็กที่สอง ให้การยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายที่เป็นบุคคล
ต่อมาคือหน่วยดำเนินกลยุทธ์สามารถยึดครอง
ปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้น
พื้นที่ได้ก่อนเวลาศูนย์หกศูนย์ศูนย์
และจับกุมเชลยศึก เมื่อสามารถยึดที่หมายและพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งอื่นหากเกิดการสูญเสีย
แล้วก็ไม่มีการสูญเสีย จากการ ยิงฝ่ายเดียวกัน แล้วก็กำลังพลและยุทโธปกรณ์ลงฝ่ายเราจะไม่มีการสูญเสียเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คำแนะนำในการประสานงาน ลำดับเหตุการณ์เวลาผ่านจุดออกตี
ต่อไปไม่สร้างเงื่อนไขให้ต่อพลเรือน
ผ่านจุดออกตีเวลาน
ในการปฏิบัติโดยที่ไม่จำเป็น
น วันที่ ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเวลาศูนย์สามศูนย์ศูนย์
กลยุทธ์จะมีสี่ขั้นตอนหนึ่ง ขั้นการวางแผนและเตรียมการ
ผ่านจุดแก้วงไม่ช้ากว่านบวกอีกหนึ่งชั่วโมง
ผู้บังคับหมวดจะรับคำสั่งจากผู้บังคับหมวด
ปักลูกขบวน
เมื่อเสร็จแล้วนั้นสิ้นสุดเสร็จ
แล้วเสร็จไม่ช้ากว่า
หมู่ปืนเล็กเตรียมเคลื่อนย้ายผ่านจุดออกตี
นบวกสามชั่วโมงยึดที่หมายได้ไม่ช้ากว่านบวกสามชั่วโมง
ผ่านจุดออกตี
ความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญยิ่งของผู้บังคับบัญชา
อยู่นี้ ต่อไปเริ่มเคลื่อนย้ายจาก
ความต้องการของข่าวสาร
จุดออกตีเสร็จก็เริ่มปรับมาปรับลูกขบวน
ต้องการทุกอย่างที่ส่งผลต่อภารกิจต่อไปเช่นแผนที่โทรศัพท์
เนี่ยปรับลูกขบวนจะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ว
เอกสารหรือว่าคอมพิวเตอร์
เมื่อถึง
ข่าวสารฝ่ายเราที่ต้องการทราบและข่าวสารฝ่ายเราที่ต้องการปกปิด
ปรับลูกขบวนเสร็จเราก็ยึดที่หมาย ยึดที่หมายคือบ้านเขาดิน
มาตรการควบคุม
พอยึดที่หมายเสร็จ
จุดออกตี อยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด
เราจะเสริมความมั่นคง
คิวอาร์หนึ่งแปดห้า
แล้วก็ผู้บังคับหมู่เนี่ยจะรายงานและ
เก้าแปดสาม
ผลการปฏิบัติให้กับผู้บังคับหมวดแล้วเสร็จ
จุดแยกหมู่อยู่บริเวณแนวถนนในภูมิประเทศพิกัด
หลังจากออกคำสั่งยุทธการหมู่ปืนเล็กที่สามซักซ้อมการปฏิบัติ
คิวอาร์หนึ่งแปดเจ็ดเก้าเก้าสอง นี่
หน้าที่หมายของหมู่แล้วก็ตรวจสภาพความพร้อมรบ
แนวปรับลูกขบวนอยู่ในบริเวณแนวถนนในภูมิประเทศด้านหน้า
ของหมู่แล้วก็ซักซ้อมร่วมกับ
ที่หมายทิศตะวันตกสองร้อยเมตร
กองบังคับหมวดปืนเล็ก
คือบริเวณนี้
ต่อไปขั้นการเคลื่อนที่หมู่ปืนเล็กที่สามเนี่ย
แนวจำกัดการลุกอยู่บริเวณหลังที่หมายตะวันออกสามสิบห้าเมตร
เคลื่อนที่จากจุดออกตี ณเวลานอเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งโดยรับผิดชอบ
แนวโอนการลบ หรือแนวจำกัดการลุก
เป็นหมู่ปิดท้าย
กฎการปะทะ
ต่อไปเคลื่อนที่ตาม
ใช้กำลังในการ
ตามบกหมวด
ปะทะให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเพื่อบรรลุภารกิจ
ด้วยลูกขบวนหมู่แถวตอนเรียงหนึ่งเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทางเมื่อเคลื่อนที่ถึงจุดแยกหมู่จุดแยกหมู่
หลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือการสร้าง
อยู่จะอยู่ตรงนี้คือจุดแยกหมู่
การบาดเจ็บให้กับพลเรือนในพื้นที่
จะทำการติดตั้งสื่อสาร
การช่วยรบ
ไปทางกับบกหมวดเสร็จแล้วเราเคลื่อนที่
ทั่วไป
ไปยังแนวปรับลูกขบวน
ขบวนสัมภาระ
ก็คือตรงนี้
รบของกองร้อยอยู่บริเวณบ้านหนอง
เมื่อปรับลูกขบวนเสร็จเราจะวางกำลัง
อาร์ หนึ่งแปดสาม
เป็นหมู่หน้ากระดาน
ตำบลรวบรวม
ปรับรูปเป็นหมู่หน้ากระดานชุดยิงกอปีกซ้ายชุดยิงขอปีกขวาชุดยิงกออยู่นี้ปีกซ้ายชุดยิงขออยู่ปีกขวา
อาร์ หนึ่ง พันและบริการ ตอนสพหนึ่งตามรปช
ต่อไป การปฏิบัติหน้าที่หมาย
ร้อยวุฒิที่หนึ่งสวห้าตามราคากระสุน
เมื่อถึงที่หมายแล้วเราจะทำการระหว่างป้องกันทางปีกเหนือของหมู่ปืนกล
และกระสุนสังหาร การขนส่งร้อยวุฒิเบาที่หนึ่ง
ยิงต้านทางและ
ไปรับรยบ
ยิงต้านทานและแจ้งเตือนบกหมวด
สอง หนึ่งส่วนสองคันสองคันใช้เป็นรถกระสุนและรถทัวร์อย่างละหนึ่งคัน
หากมีข้าศึกเคลื่อนที่เข้ามาหาปืนกล ต่อไปจะยิงทำลาย
การส่งกลับสายแพทย์
หากมีข้าศึกถอนตัวออกจากที่หมายก
ให้ใช้ พื้นที่
มาในเขต
พื้นดินเป็นหลักหากฉุกเฉินเร่งด่วนให้ทำการส่งทางอากาศ
การยิงของหมู่ เข้ากวาดล้าง
กำลังพล
ที่หมายหลังจาก
ทุกหน่วยรักษากำลังพลแปดศูนย์สอง
ที่หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและสองเคลื่อนที่แนวจำกัดการลุก
รายงานสถานภาพกำลังพลประจำวันไม่เกินสิบแปด
ต่อไปต่อมาคือดำเนินการส่งกลับสายแพทย์ให้กับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ
การทดแทนกำลังพลจะทำหลังจากยึดที่หมายได้เรียบร้อยแล้ว การจับกุมเฉลยปฏิบัติตามหลัก
ของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งหลังจากหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งดำเนินการตรวจค้นและจับกลุ่มเฉลยแล้วสำเร็จ
เก้าเอส ค้นแยกเงียบเร็ว การส่งกลับเฉลยศึก
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่
ใช้วิธีเดินเท้าเท่านั้น กำลังพลรวบรวมเฉลยของกองร้อยก่อนยึดที่หมายได้อยู่บริเวณบ้านหนองสองร่อง
เมื่อสามารถยึดที่หมายได้วางกำลังเสริมความมั่นคงโดยให้ชุดยิงกอเนี่ยอยู่ทางปีกซ้ายและชุดยิงขออยู่ทางปีกขวา
การยึดที่หมายได้อยู่บริเวณบ้านเขาดิน กิจการของพลเรือน
หัวหน้าชุดสำรวจสภาพกำลังพลยุทโธปกรณ์แล้วก็แจ้งให้ผู้บังคับหมู่ทราบ
ห้ามทำลายพืชไร่หรือรื้อถอน ทรัพย์สินของราษฎร
ปฐมพยาบาลแล้วก็เฉลี่ยกระสุนอาวุธ
การอพยพประชาชนให้ประสานกับเจ้าหน้าที่พลเรือนเสียก่อน
หากมีการสูญเสียให้จัดกำลังพล ของชุดยิงปฏิบัติหน้าที่ทดแทนและส่งกลับสายแพทย์หากจำเป็น
หากจำเป็นต้องละทิ้งอาวุธประจำหน่วยทุกชนิด ของฝ่ายเราด้วยความจำเป็นใดๆก็ตาม
ต่อไปเป็นการยิง
ให้ทำลายจนไม่สามารถ
หมวดคหกสิบเนี่ยของกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเนี่ยยิงสนับสนุน
ฝ่ายอื่น นำไปใช้งานต่อได้อีก ด้วยวิธีการตามความสมและตามสถานการณ์
ตามขั้นการปฏิบัติดังนี้ หนึ่งขั้นการเคลื่อนที่ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งหมู่ปืนเล็กที่สองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ
การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาเนี่ย เมื่อ หมู่เราเนี่ย
ขั้นการปฏิบัติณที่หมายยิงสนับสนุนกระสุนส่องสว่างเหนือที่หมาย
จุด ออกตีไปเรียบร้อยแล้ว ผบหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ
กอพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าห้า
จากแนวปรับลูกขบวนเป็นต้นไปผบหมู่จะอยู่ย่านกลางชุดยิงกอและชุดยิง
ในเวลานบวกสองชั่วโมงเมื่อมีการปรับลูกขบวนของฝ่ายเราถูกตรวจพบโดยข้าศึก
เมื่อยึดที่หม มายได้เรียบร้อยแล้วผบหมู่
และยิงสนับสนุนเพื่อข่มทำลายเป้าหมายร้องขอเร่งความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนร้องขอให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งหมู่ปืนเล็กที่สองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ
จะอยู่ย่านกลางชุดยิงกอและชุดยิงขอ ในระหว่างการป้องกันถ้าหากผบหมู่ ไม่สามารถสั่งการ
ต่อไปเป็นขั้นเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่
ให้หัวหน้าชุดยิง หรือ
ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งหมู่ปืนเล็กที่สองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ
หรือหัวหน้าชุดยิงขอ แทนตามลำดับ การสื่อสาร ระหว่างการเคลื่อนที่
ต่อไปภารกิจหน่วยรองคือ
หลักทางสาย
ควบคุมการยิงเคลื่อนที่
รองโดยการคนนำสาร
ให้เป็นตามคำสั่งของผู้บังคับหมู่พลปืนเล็กกลมีหน้าที่ยิงต่อเป้าหมายฐานราบเป็นกลุ่มก้อนยานพาหนะไม่หุ้มเกราะเพื่อข่มหรือทำลายยิงตามลำดับ
หลังจากเริ่มละหลัก ใช้วิธีวิทยุ รองยังใช้คนนำสารอยู่เช่นเดิม
คำสั่งของหน้าชุดยิง
ความถี่วิทยุความถี่หลัก
คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดสี่สิบมิลลิเมตรคือ
สี่พันเก้าความถี่รอง ห้าพันสอง
ยิงทำลายข้าศึกให้พื้นที่อับกระสุน
คำสั่งเปลี่ยนความถี่รอง
และยานพาหนะ
ยกล้อ
ให้การสนับสนุน
ตามเรียกสาร
กระสุนส่องสว่างตามสั่งหัวหน้าชุด
ผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งใช้แม่ทัพ
ต่อไป หน้าที่ของพลปืนเล็กทั้งสองคน
รองผู้บังคับหมวดใช้ปืนกล
คือ ให้การยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายเป็นบุคคลปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นและจับกลุ่มเชลยเมื่อสามารถยึดที่หมายได้และพร้อมปฏิบัติหน้าที่แทนตำแหน่งอื่นๆ
ผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้กองพัน ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งใช้ขุนศึกศูนย์หนึ่ง ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สอง ใช้ขุนศึกศูนย์สองผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สามใช้ขุนศึกศูนย์สาม
หากเกิดการสูญเสีย ต่อไปเป็นคำแนะนำของการประสานงาน
สัญญาณบอกฝ่าย
หนึ่ง
สัญลักษณ์ห้าสี่เหลี่ยมสีเขียวอ่อนพันรอบแขนซ้ายเสียงสัญญาณ
ลำดับเหตุการณ์ผ่านจุดออกตีน ตีสามวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคม
สามจากดาวสอบสาม
ผ่านจุดแยกหมู่ไม่ช้ากว่านบวกหนึ่งชั่วโมง
สามารถให้สัญญาณ สามเร่งความเร็ว
ปรับลูกขบวนแล้วเสร็จไม่ช้ากว่านบวกสองชั่วโมง
ยิง สัญญาณเนื่องจากการยิง
ยึดที่หมายไม่ช้ากว่า
ใช้ผู้แดงหนึ่งช่อหรือ
นบวกสามชั่วโมง
สามารถแจ้งทางวิทยุ
สองเป็นความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญยิ่งของผู้บังคับบัญชา
สัญญาณการเข้าตะลุมบอลใช้ผู้เขียวหนึ่งช่อ หรือใช้การเป่านกหวีดยัน
คือความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญ
สัญญาณยึดที่หมายได้ใช้นกหวีดยาว
ทุกอย่างที่อาจส่งผลต่อภารกิจต่อไปเช่นแผนที่โทรศัพท์
ทางคนใดสงสัยสามารถสอบถามได้เวลานี้
แผ่นบริวารเอกสาร คอมพิวเตอร์
ไม่มีข่าวนี้เวลาจบ
ข่าวสารฝ่ายเราที่ต้องการทราบไม่มี
ศูนย์
ข่าวสารฝ่ายเราที่ต้องการปกปิดไม่มี
สามารถไป ปฏิบัติ
มาตรการการควบคุมคือ จุดออกตีอยู่บริเวณวัดหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดห้าเก้าแปดสาม บ้านหนองสองห้องก็อยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็จุดแยกหมู่อยู่บริเวณแนวถนนพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดเจ็ดเก้าเก้าสอง ก็อยู่นี้ ต่อไปจะเป็นการปรับรูปขบวน อยู่บริเวณถนนภูมิประเทศด้านพิกัดทิศตะวันตกสองร้อยเมตร แนว จำกัดการลุกอยู่บริเวณหลังที่หมายตะวันออกสามสิบห้าเมตรแล้วก็แนวโอนลบคือแนวจำกัดการลุก ต่อไปกฎการปะทะใช้กำลังในการปฏิบัติให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นต่อการบรรลุนิติภาวะ หลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งปลูกสร้างเพื่อการสร้างความบาดเจ็บให้กับพลเรือนในพื้นที่ การช่วยรบขบวนสัมภาระรบกองร้อยอยู่บริเวณหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดสามเก้าเจ็ดแปด ประมวลรวบรวมผู้บาดเจ็บบริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดห้าเก้าเจ็ดแปด ก็คืออยู่นี้บ้านหนองสองห้อง ยุทธภัณฑ์และบริการสิ่งอุปกรณ์สปหนึ่งตามรปจร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งสปห้าตามอัตรากระสุนมูลฐานการขนส่งร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งได้รับ ร้อย รยบสอง ตันสองคันเป็นกระสุนและรถทัวร์อย่างละหนึ่งคันการบริการไม่มีการซ่อมบำรุงไม่มีการส่งกลับสายแพทย์การส่งกลับให้ ทางพื้นดินเป็นหลักและหากฉุกเฉินให้ใช้ทางอากาศ กำลังพลคือรักษายอดให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเดิมรายงานสภาพประจำวันไม่เกิน สิบแปดศูนย์ศูนย์ การทดแทนกำลังพลประจำหลังการยึดที่หมายได้ จับกลุ่มเฉลยการปฏิบัติตามหลัก ห้า เอส ค้นแยกเงียบเร็วพิทักษ์การส่งกลับเฉลยโดยใช้วิธีเดินเท้า ตำบลรวบรวม เฉลยกองร้อย ก่อนที่หมายได้ให้อยู่บริเวณหน้าบ้านหนองสองห้อง ก็คือที่อยู่นี้หลังยึดที่หมายได้ให้อยู่บริเวณบ้านเขาดิน บ้านนี้คือบ้านเขาดินพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าห้า กิจการพลเรือน หนึ่งห้ามทำลายพืชไร่หรือหรือถอนทรัพย์สินของราษฎร การอพยพประชาชนให้ประสานกับเจ้าหน้าที่พลเรือนเบตเตอร์หากจำเป็นต้องละทิ้งอาวุธประจำหน่วยทุกชนิดของฝ่ายเราด้วยความจำเป็นใดๆก็ให้ทำลายจนไม่สามารถนำไปใช้งานต่อได้เท่านั้น การบังคับบัญชาและการสื่อสารการบังคับบัญชาเมื่อผ่านจุดออกตีไปแล้วผู้บังคับหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอจากแนวปรับ เมื่อผ่านจุดออกตีไป ตรงนี้ผู้บังคับหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ ถึงแนวปรับลูกขบวนผู้บังคับหมู่จะอยู่ย่านกลางชุดยิงกอชุดยิงขอ เมื่อยึดที่หมายได้ผู้บังคับหมู่จะอยู่ย่านกลาง ชุดยิงกอและขอในระหว่างป้องกันหากผู้บังคับหมู่ไม่สามารถสั่งได้ให้หัวหน้าชุดยิงกอและหัวหน้าชุดยิงขอสั่งการเป็นลำดับ ต่อไปการสื่อสาร คือการเคลื่อนที่ทางสายรองและพลนำสาร หากเริ่มปะทะหลักทางวิทยุรองพลนำสารความถี่วิทยุความถี่หลัก สี่เก้าศูนย์ศูนย์ ความถี่รอง ห้าสองศูนย์ศูนย์ คำสั่งเปลี่ยนเคลื่อน ความถี่รองใช้ยกล้อนำเรียกขานผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งใช้แม่ทัพรองผู้บังคับหมวดใช้กุนซือผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้เกาทันผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง ใช้ขุนศึกศูนย์หนึ่งผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สองใช้ขุนศึกศูนย์โทผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สามใช้ขุนศึกศูนย์สามสัญญาณบอกฝ่ายคือสัญลักษณ์ ผ้าสี่เหลี่ยม สีเขียวอ่อนพันรอบแขนซ้าย สองสิ่งสัญลักษณ์ถามจากดาวให้ตอบอามทองสาม สัญญาถามเร่งความเร็วตอบหยุดยิง สี่สัญญาเลื่อนฉากการยิงใช้ผู้แดงหนึ่งช่อหรือแจ้งทางวิทยุ ห้าสัญลักษณ์ ตะลุมบอลใช้ผู้เขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณเตรียมยึดที่หมาย ได้ใช้นกหวีดยาวสามครั้งกำลังพลใน กำลังพลในใดมีข้อสงสัยหรือซักถามสามารถสอบถามได้เวลานี้ หากไม่มี ตอนนี้เวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ ผู้บังคับหมู่ขอจบการออกคำสั่งยุทธการการเคลื่อนเข้าตีในเวลากลางคืน ขอบคุณครับ